สวัสดีครับสุรสินพาโชคมินีพารวยน้ำพี่น้องมาตามแนวทางข้ามโขงเที่ยวลาวหลวงพี่โต้งนะครับ เป็นอย่างไรเนาะภาพและเสียงสัญญาณดีบ่ครับพี่น้อง มาเด้อมาเด้อพี่น้อง แก่มือหลวงพี่โต้งพี่น้อง สัญญาณดีบ่น้อ หลวงวัดหลวงพี่โต้งนี่อยู่อุดรเด้อพี่น้อง
โอ้ยมานั่นไปอยู่แดดแล้วมาเข้าห่มโลดนะ
บ่ได้มื้อนี้
ไฟก็มี
บ่ได้การถ่ายเอาธรรมดา
ดังหลายเอาเก็บออกซะมัน
อืม
อ้าวนี่ มาทั้งเก่าทั้งหาโอ้ยเนาะ
ห่วงมาเล่นบางที
ห่วยหัวมาเล่ง หัวมาเล่ง
มาเล่นพยายามบ่
ออกยังกองสลาก
มะเร็ง
มาเล่ง
มันมาเล่งแล้ว
บอกว่านว่ามะเร็ง
มันมาเหลียวเบิ่งแล้ว
วานมะเร็งเป็นโรค
ของผู้ถือเขากับตัดไปแล้ว
แม่น ถามถามไอ้เลขไทยอั่นดังคักว่าซั่นโยมว่า
ลดราคาหวบหวบ
ซื้อก็บ่
หลวงพี่เสียง
ซื้อก็บ่ได้
เสียงเลขไทยนี่ได้อหลวงพี่
เสียงสิบห้ายังว่า
ฮะ
ห้า
เที่ยงคืน
เอาเฮาจะหลังหนึ่ง
หาสิบหก
แม่น
วันที่สิบห้าหลวงพี่จังสิเสียง
แม่นสิบ
หาสิบหก
โอ้บ่
สิบหกสิบหก
อืม
ว่ามันได้สิ
ก็เอา
ได้เลขสิบห้าดิพี่
อืม
อย่าว่าได้สิบห้าเด้อถ้าเบิ่งเด้อ
มาเดี๋ยวเดี๋ยวมันเป็น ที่บุญรอด
แน่เห็นอันคนมาก็หนีจากกองไฟมาแล้วดิบาด
แม่นมาสุจ้า
<laughs>
อืม
หวัดดีจ้า
อีดอกแดก
ดอกเด็กดุกดิก
บุญรอดตัวหลายๆตัวเนาะตายเบิดยังแต่มัน
เจ็ดตัวยังตัวเดียว ให้อยู่เพิ่นได้รูดเก้าอยู่โยมก็ได้ บอกรูดเก้า รูดเก้าวิ่งเก้ามันก็เข้าเก้าอยู่
ไม่เอามือนี้แหละหลวงพี่
เอามาเป็นล้านอยู่เนาะ
หลวงพี่มือนี้นะ เอาทั้งไงเด้อ
มาเด้อบ่ได้น้ำหมู่เด้อ
เพิ่นจะเอาเพิ่นนี่จากนี่ติ
บ่แม่บ่ได้น้ำหมู่เด้อมาเด้อ
เพิ่นสิล่มนี่
เออ ผู้ใดย่างนอน
จากเพิ่นบ่มา
โอ้นี่บ่ชื่อชื่อนางดอนบ่
แม่นซื้อนางซื่อๆนี่ล่ะเพิ่นเห็นขาวเพิ่นเลยเอิ้นนางดอนขาวจั๊วโพด
บ่
ยึดไฟนะแน่นอน
อยู่กุดนั่นอยู่กุดนั่นกุดได้น้อยหั่นแม่น
เดี๋ยวมันเด้อยังตกใส่บ่
ยังตกไส้ตกไส้หลายกล้อง
สร้างไว้ซื้อที่หลวงพี่อย่ากุมเด้อ
ตกลงไปก็ได้เสียรถนะ
อ่ะมาพี่
มาให้เราเลยถือไปซ้อนกันรถสองอัน <coughs> มื้อนี้เอาพันคุณพันแล้วเด้อมื้อนี้โอเค
แม่น
แต่บ่พันคุณพันหมื่นคุณหมื่นรถจัดไปเลย
เอากำลังเด้อมื้อนี้
ครับกราบนมัสการครับ
เอาว่างก่อนอีกขาหนึ่งถือขาไว้ว่าว่างเลย
อ่าเพิ่นเอาผู้เดียวมื้อนี้
<coughs>
เอาไป
ได้ครับได้สัญญา
นมัสการครับหลวงพี่
กราบนมัสการ
เจริญพรเด้อโยมพ่อโยมแม่
มานมัสการครับ
เอาไหมมื้อนี้วันจันทร์มื้อวันวันศุกร์มันเอาเฮ็ดออกเนาะมาทั้งเก่าทั้งหาโอ้ยปฏิวาศูนย์มัน
ชุดแก้มือเนาะ
เอาไหมวันจันทร์เนาะวันจันทร์วันจันทร์มื้อนี้วันที่สิบ
สิบ
สิบสองเนาะสิบสองสองมอ เก้า
ที่น้ำไหล ลอกเลขร้อยมากคือเก่าบ่ครับหลวงพี่
แม่น
ขอมื้อเช้านี่บ่ครับ
ครับ
เป็นสีใดมื้อนี้ครับหลวงพี่
แหล่คือเก่า
สีเก่า
สีเก่า
แม่น
สีแดงนกกระเต็นหมดหลวงพี่
แม่น
เป็นน้ำพุ่มบ่ครับหลวงพี่ สีเลขนี่
ส่วนมากกันเลขนั่งเลขอันนี้มันบ่มีสีแดงจักเที่ย
พุ่มใดก็คือเก่า
แม่นที่ว่านี่นอกจากสิเป็นเลขฝัน เลขฝันหรือเลขกัน เลขเห็น
อันนี้
แต่ว่ากันเลขนั่งนี่บ่เห็นสีแดงจักเที่ย
พุ่มนี่เพิ่นเอิ้นปูสีบ่ครับ
แม่น
ภูมิปูสี
ปูสีซื่อๆนี่บ่หลวงพี่
ครับ
บ่มีสุดโทนบ่ครับ
บ่เพิ่นบ่แม่นนาค
ภูมิปูสี
เพิ่นบ่แม่นนาคเด้อพี่น้องบางคนถามมาว่าเอ้าคือว่าปู่ศรีคือบ่เติมโทพศเขียนผิดบ่ว่าซั่นบ่ได้เขียนผิดเด้อครับหลวงพี่เพิ่นว่าปู่ศรีแต่ว่าบ่มีสุดโทนะครับ
ปู่พญานาคกับญาพญานาคต่างหากอันนี้ปู่ศรีคือปู่ศรี
อันนี้คือภูมิ
แม่นเพิ่นเป็นภูมิวัดภูมิว่าอยู่นี่
อ๋อ
ซื้อเพิ่นซื้อว่าปูสี
แม่น
ครับพี่น้องก็สิเข้าใจแล้วล่ะบาดนี้
ที่ว่า
บ่แม่นปู่
พญานาคปูพญานาคนั่นเพิ่นมาต่างหากทางใต้พุ่นแม่นบ่
คือสีสีคือสั่นๆแต่ซั่นดอกก็เลยถามสอไป <laughs> จบครับมัน
เข้าใจแล้วบาดนี้
ว่ามันปู่ศรีสุโธบ่แม่น
คือสีหน่อยแต่ซั่นดอก
แต่ว่า นาคนั่นเพิ่นมาซื่นส้มซื่อ
แม่นนาคนาคต่างหาก
ๆโอ้อันนี้ปู่สีก็ตั้งหาก
แม่น
เอาปู่ปู่ศรีเด้อพี่น้อง เอฟ ซี เฮา
เข้าใจแล้วบาด
ปู่ศรีเป็นภูมิเจ้าที่นะครับ แคปหน้าจอเลยครับ
มื้อนี้นั่งขอได้ตัวใดครับพระอาจารย์
หนึ่งเจ็ดเก้ากับเจ็ดห้าเออ
ก็ไม่อีกตัวนี้
แม่นจังว่ามาเก้าหนึ่งหกหนึ่งเดือน
หนึ่งเจ็ดเก้ากับเจ็ดห้ามาเก้าหนึ่งกับหกหนึ่ง
วิ่งตัวใดครับหลวงพี่มื้อนี้
วิ่งเจ็ดเด้อมันมีเจ็ดบนเจ็ดล่าง แต่แต่เพิ่นมักเก้าหนึ่งหกหนึ่งเพราะว่าหยังเป็นหยังคือมักตัวนี้มันชัด ชัดกอกอหมู่ชัดกออ่ากอหมู่คือในเลขสามตัว
ถ้าเลขสี่ตัวนี่มีตัวใดแน่ครับหลวงพี่
เอาเจ็ดออกตัวหนึ่ง
ครับ
เอาเจ็ดออกตัวหนึ่งแต่เอาเลข
หนึ่งเจ็ดเก้าห้าจังสี่บ่ครับหลวงพี่
แม่น
ให้พี่น้องเพิ่นหมุนเอาในสี่ตัวก็ได้เนาะ
แม่น
หนึ่งเจ็ดเก้าห้า
แนวทาง ตำราหลวงพี่โต้ง วันจันทร์ที่สิบสอง
นั่งเห็นชัดเจนบ่ครับ
ชัดที่ชัดๆเลยนี่คือเก้าหนึ่งก็ได้หกหนึ่งก็ได้อยู่
เก้าหนึ่งหกหนึ่ง
แม่นที่มันชัดแต่ว่าเจ็ดห้า ก็เห็นเพราะเป็นเป็นรูปเป็นร่างว่าเป็นเลขเจ็ดห้า ส่วนเจ็ดเก้าก็คือกัน แต่ว่าเก้าหนึ่งกับหกหนึ่ง ที่ที่จริงน่ะเห็นเก้าหนึ่งอ่ะแต่กลับหัวนั้นเป็นหกหนึ่ง มันมันชัดเลขคูณชัดกว่าหมู่
ครับ
ชัดกว่าหมู่ในเลขเจ็ดเลขห้า เลขนี้เก้าหนึ่ง
เลขเก้าหนึ่งชัด
แม่น เมื่อมันชัดกว่าหมู่ ก็ก็สิมักเก้าหนึ่งหกหนึ่ง แต่ว่าให้วิ่งรูดวิ่งรูดไปที่เจ็ดเด้อ
โอ้มื้อนี้ให้วิ่งรูดไปที่เจ็ด
ครับ
หลวงพี่ให้วิ่งรูดไปที่เจ็ด
มื้อนี้ช่วงเงียบๆมันสิเข้าแล้วมื้อนี้
มั่นใจปะครับพระอาจารย์
แม่น
เออต้องเงียบๆดีนะครับ
โอ้ยโยมทักมาหาซื้อก็บ่ได้ว่าซั่นเลขเล่าหนึ่ง ดังหลาย
ดังกดเนาะพระอาจารย์เนาะ
ว่าสิเข้าสามตัวโอ้ยมันออกเจ็ดออกเอาศูนย์มาใส่ครับ เลขหลายว่าเก้าแล้วเก้าเพิ่นบ่ว่าเจ็ดห้าอีกเก้าศูนย์ห้า
ให้เพิ่นพันคุณพันตัวใดครับหลวงพี่
เก้าหนึ่งหกหนึ่ง เอ้ยเก้าหนึ่งหกหนึ่ง
ตัวใดก็หลวงพี่
เก้าหนึ่งหกหนึ่ง
เก้าหนึ่งหกหนึ่ง
เป็นหยังคือมาตัวนั้นที่มันชัดชัดก็
ครับ
ก็หมู่ในในบรรดาเลขที่ให้ไปนี่ ก็เลยมาเก้าหนึ่งหกหนึ่ง
นี่ข้ามโค้งเที่ยวลาว หนึ่งเจ็ดเก้าเจ็ดห้า เจ็ดหนึ่งเก้าหนึ่งหกหนึ่งเจ็ดเก้าและเจ็ดหก เจ็ดหกมากบอลครับหลวงพี่
บ่มัก
บ่มัก
ไปเขียนลงซื่อ
เขียนลงซื้อ
บ่มักจักเทีย
ว่าสิท่วงอยู่
วันจันทร์ที่ อีก
คำว่าคำว่าเขียนลงกันนี่บอกคือเก่าติ
ๆแม่น เจ็ดหกจังเป็นบ่มักจังไดบุ
เป็นเลขบ่มักแต่เอาไว้ให้มันออกบ่หลวงพี่
แม่น นี่ล่ะ
บ่มักก็ได้เขียนลงมื้อนี้ มักเจ็ดหกแต่ว่าก็เขียนลง
วิ่งรูดไปที่เจ็ดเออเลขสามตัวหนึ่งเจ็ดเก้ากับเจ็ดห้า ตัดออกมาก็มีเจ็ดหนึ่งเก้าหนึ่งหกหนึ่ง เจ็ดหกเจ็ด เน้นเก้าหนึ่งหกหนึ่ง
เน้นตัวใดก่อนครับหลวงพี่
เก้าหนึ่งหกหนึ่ง
ตัวเน้น
แม่น เก้าหนึ่งหกหนึ่ง
หลวงพี่มั่นใจหลายบ่มื้อนี้
มันมันเลยล่ะ บ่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 ดังแล้วบ่ดังปานใดแต่ว่าโยมก็
มันเงียบดีติปู่
แม่นมันเป็นเงียบๆจังได๋บุมื้อนี้
ที่เลขที่ออกเนี่ยบ่หลวงพี่
บ่คือมื้อนั้น มื้อนั้นจักอิหยังเป็นหยัง ตั้งตึมตำตึมตำอยู่ทั้งโทรศัพท์
เอาแคปหน้าจอนะครับท่านผู้ชม
พี่มั่นใจมาแล้ว
หลวงพี่ว่ามือนี้เงียบดี
สอง
มั่นใจครับ
มกราคม
แม่น
เก้า
ตัวใดก็หลวงพี่พันคุณพันครับ
เก้าหนึ่งหกหนึ่ง
เก้าหนึ่งหกหนึ่ง
เก้าหนึ่งหก
วิ่งรูดไปตัวใดก็ครับหลวงพี่
เจ็ด วิ่งรูดไปที่เจ็ด
วิ่งรูดไปที่เจ็ด
แม่น
ตัวเดียวกันบ่ครับ
แม่น
ว่าหลวงพี่ชอบคือเก้าหนึ่งหกหนึ่ง
แม่นเป็นหยังคือมักคือมันชัด มันชัดกว่าหมู่
ชัดกว่าหมู่คือเก้าหนึ่งหกหนึ่งเอาจับไปพี่น้อง
คือแนวทางลาวส่วนรัฐบาลนั้นโค้งสุดท้ายนั้นลูกจะเสี่ยงที่สิบห้ายามคืน สิบหกมาตามรถสิบหกเพราะว่าเลข
สำหรับรัฐบาลบ่หลวงพี่
แม่นเลขออกสิบเจ็ดถ้าอยากให้เน้นให้ย้ำหรือเพิ่นจะมาเน้นมาย้ำให้ตัวใด รอฟังวันที่สิบหก
ตัวใดก็หลวงพี่ที่ให้มาแล้ว
เจ็ดห้าหก กับ ห้าเจ็ดเก้า แล้วก็แล้วก็แปดเก้า ที่กลับหัวให้ที่จริงมันมีเลขสามตัวชุดเดียว แต่นั่นงวดเมื่อกี้ลูกบ่ได้เขียนลงแต่ก็ได้บอกได้บอกซื่อๆบาดนี้งวดนี้ก็ได้ได้เขียนลงให้ เพราะว่าบางคนเพิ่นก็เอาตรงๆเลย ฟังซื่อๆแต่บ่บ่เอานำ ก็ได้ได้เขียนลงให้เป็นเลขสามตัวสองชุด งวดนี้ แต่มันก็เป็นตัวเดียวกันนั่นละ เจ็ดห้าหกกับห้าเจ็ดเก้าก็ได้ พอให้ห้าบ่
คืออยู่
เออนั่น
แม่น
โอ้ย
นอนรถเย็น
บ่แล้วมันยาก
แต่รถร้อยห้าอะไรอยู่สุด
ตอนแรกก็แม่
ตำลาวมื้อนี้
สามลาวหนึ่งเจ็ดเก้ากับเจ็ดห้า ตัดออกมาเจ็ดหนึ่ง เจ็ดหนึ่งเก้าหนึ่งหกหนึ่งเจ็ดห้า อันนี้ก็พอ
เจ็ด
เจ็ดเก้าหกเจ็ด
ตัวมากตัวชอบครับ
เก้าหนึ่ง หกหนึ่ง
ตัวมักตัวชอบ
แม่น
เอานี่เด้อ
ย้ำอีกรอบครับอาจารย์
สามตัวหนึ่งเจ็ดเก้ากับเจ็ดห้า ตัดออกมาเจ็ดหนึ่งเก้าหนึ่ง หกหนึ่งเจ็ดเก้าเจ็ดหกเน้นหนักเก้าหนึ่งหกหนึ่ง <coughs> วิ่งรูดไปที่เจ็ด เออ
รูดไป
แม่น
ลาววันนี้
ทูจ้ายังหึทูจ้ายังนี่ล่ะ
เพิ่นได้หนังแต่นอนยามมื้อคืน
เอาผ้าปูให้มันนอนบ่ต้องย่านบ่ต้องย่านมันย่าน
ย่านหยังล่ะ
เขากัดมันหมาใหญ่กัดมันแต่มันมาเฟียอยู่
ว่ามันย่านกัน
บ่ย่านดอก พอออกไม่ออกบ่ย่าน
มันยังแลนใจ
เนี่ย
แลนมาหามาผู้เดียวบ่
ผู้เดียว
น้องเดียวว่ามา
บ่ทัน
ก็พอ
บ่ทันอาบน้ำ
โอ้
ซุ่มนั้นไปใส่ปุ๋ยมะพร้าวแล้ว มื้อนี้วันที่สิบสอง
แม่น
มกราหกเก้า
มื้อนี้ล่ะ
บุญผู้ใด
มือมือ <coughs> มือวันศุกร์หนึ่งมันดังไงมันเอาเอาเจ็ดออกซ้ำมันเอาศูนย์มาใส่
ข้ามโค้ง แม่
โอ้ยวันอีกสามตัวเนาะเก้าวันอีกวันเก้าเจ็ดห้าเก้าศูนย์ห้า
รุ่นแล้วติ
แม่นรุ่น
เก้ามาแล้วดีใจหุ้มหุ้มแล้ว
แม่น
มื้อนี้ตัวใดก็หลวงพี่ที่เลขร้อยเอ้ยเลขที่นั่งร้อยเห็นร้อยมากครับ
สามตัว <coughs> หนึ่งเจ็ดเก้ากับเจ็ดห้า
หนึ่งเจ็ดเก้ากับเจ็ด
แม่นตัดออกมาก็มีเจ็ดหนึ่งเก้าหนึ่งหกหนึ่งเจ็ดเก้าหกเจ็ดหกเน้นหนักเก้าหนึ่งหกหนึ่ง
แต่ว่าเจ็ดหาที่ตัวเห็นร้อยมากบ่เน้นเกินแม่นบ่หลวงพี่
มันบ่ชัดบ่ชัดหมายถึงว่าบ่ชัดคือจังเก้าหนึ่งกับหกหนึ่ง
ครับ
มันบ่ชัดเลยเลยเลยถามว่ามากบ่ก็มักเพราะว่าได้มาจังซี่ แต่ที่มักหลายๆคือเก้าหนึ่งหกหนึ่ง
ครับผม
เพราะว่ามันชัด ชัดนี่ชัดกว่าหมู่มันมันมันแหลกแหลกกว่าหมู่
เพราะว่าสงสัยก็เลยถามว่าเอา
สีเด่นกว่าหมู่
แม่น
ตัวเห็นก่อนคือบ่เห็นหลวงพี่เน้นว่าซั่นเนาะ
มันมันมันเด่นมันเด่นแต่มันอันนั้นกว่าหมู่
สายวิ่งนะครับพระอาจารย์
วิ่งเจ็ดเด้อวิ่งเจ็ดรูดเจ็ด
ตัวใดจ้าที่เห็นชัดค่ะพระอาจารย์
เก้าหนึ่งหกหนึ่งที่จริงเห็นเก้าหนึ่งล่ะลูกกลับหัวนำเป็นหกหนึ่ง
อืม
เพราะว่าเก้ากับหกมันเป็นตัวเดียวกัน ลูกกลับหัวให้นำสามตัวมีหนึ่งเจ็ดเก้ากับเจ็ดห้าตัดออกมาเจ็ดหนึ่งเก้าหนึ่งหกหนึ่งเจ็ดเก้าเจ็ดหกเน้นไปที่เก้าหนึ่งหกหนึ่งวิ่งรูดเจ็ดเออวิ่งรูดเจ็ดเจ็ดล้านเปอร์เซ็นต์มือนี้
เจ็ดล้านเปอร์เซ็นต์
หลวงพี่
จักสิเจ็ดหยังละมือนี่
เจ็ดมาล้านเปอร์เซ็นต์ที่ครับ
แม่นว่าเก่ามากก็มาเห็นบ่ทั้งบนทั้งล่างในเก่าก็ได้เจ็ดมาแน่นอนมือนี้
เจ็ดมาแน่นอน
เจ็ดมาให้เห็นแน่นอน
แม่นจักสิเจ็ดจักสิเจ็ดหยัง
มื้อนั้นเขาล็อกเจ็ด
แม่น
อ้าว บ่ได้กระดาษมาตัวนี้
เจ็ดมาแน่นอน
อยู่นี่มี
มั่นใจเจ็ดคักแม่นบ่ครับหลวงพี่
แม่นเพราะว่ามันมีเจ็ดบนเจ็ดล่าง
แน่นอนแน่นอนหลาย
ถ้าถ้ามันมาเจ็ดบนเจ็ดล่างหรือห้าบนล่างเก้าบนเก้าล่างนี่บ่พลาดเลขวิ่ง
ค่ะ
ถ้ามันมาเจ็ดบนเจ็ดล่างจังซี่คือจังหนึ่งมาเก้าบนเก้าล่างมันก็มาทั้งเก้าบนเก้าล่างจังซี่
ให้หลวงพี่เขียนให้เนี่ยอยากได้ลายเส้น
เนาะ
มันแกว่งจังค่อยขัง
ปานปานไก่น้อยเนาะแม่
ปานไกลหน่อยเอาลายเส้น
ทั้งทั้งปานอีดอกแดกนี่ว่ะ
ตำลาวข้ามโขงหลวงพี่โต้งงวดวันที่สิบสองมกราคมหกเก้า
บ่ซื้อมื้อนี้เสียใจเด้อมื้อนี้มื้อวันจันทร์ประเดิมแหกมาน
มื้อแรกของสัปดาห์เนาะค่ะพระอาจารย์
แม่น
ใครบ่ซื้อเสียใจ เลขตัวนี้หลวงพี่ผูกไว้แล้วตอน
ผูกไว้แล้วแม่คือสิมามื้อนี้ซะเจ็ดเก้า
จ้ะ
ก็บ่แน่
ผูกไว้แล้วที่
ความไหนบ่หนีเลขตัวนี้จักเที่ยเดิเจ็ดเก้านี่
แม่นอีหลีอะ
บ่ว่าเลขใหญ่เลข
อืม
เลขประจำตัววะ
อันนั้นแหม จังว่ายามใดก็ได้เจ็ดเก้าอยู่นี่มันเป็นจั่งใดล่ะนี่
จ้ะมันสิถูก
คือสิมาอีหลีแม่น
ลามไปแล้วครับ
ลามไปแล้วเนาะค่ะพระอาจารย์เนาะเอา
แม่นสามตัวหนึ่งเจ็ดเก้ากับเจ็ดห้าตัดออกมาเจ็ดหนึ่งเก้าหนึ่งหกหนึ่งเจ็ดเก้าเจ็ดหกเน้นหนักเก้าหนึ่งหกวิ่งรูดเจ็ดเออทั้งวิ่งทั้งรูดนั่นล่ะผู้มักเมื่อยก็วิ่งเอาผู้มักไปยาวๆก็รูดเนาะ
ครับ
มาให้เห็นแน่นอนเนาะค่ะมื้อนี้
แม่นเจ็ดเจ็ดนี่มาล้านเปอร์เซ็นต์มื้อนี้
มั่นใจหลายแม่นบ่ค่ะพระอาจารย์ตอนนี้
แม่นเพราะว่ามันมีเจ็ดบนล่างก็สิอันนั้นคือจั่งวันศุกร์นั่นมีเก้าบนเก้าล่าง
บ่เขียนวิ่งบ่
ให้โยมเพิ่นฟังเอาก็ได้
เว้า ฟังเอาบ่
แม่น
วิ่งรูดเจ็ดเจ็ดมาทั้งบนทั้งล่าง
แม่น เจ็ดต้องมีให้เห็นมื้อนี้
เจ็ดมาให้เห็นแน่นอนนะคะก็ขอให้มันๆเฮงๆปังๆคือเก่าล้านแตกบ่ค่ะพระอาจารย์มื้อนี้
ตามกำลังเด้อ
ตามกำลัง
แม่นตามกำลังอย่าอย่าไปซื้อหลายคือเพิ่นผู้บ่มีเงิน
ค่ะ
แต่แต่ลูกมั่นใจมื้อนี้เพราะว่ามันเป็นวันจันทร์
แต่ก็วันจันทร์มัน
แม่นบ่ค่อยพลาด
นะครับเนาะบ่ค่อยพลาด
<coughs> วันจันทร์บ่ค่อยพลาด พลาดส่วนหน่อยวันจันทร์
วันจันทร์ไม่พลาดแน่นะคะหนึ่งเจ็ดเก้าเจ็ดห้าเจ็ดหนึ่งเก้าหนึ่งหกหนึ่งเจ็ดเก้าเจ็ดหกถ้ามีเก้าต้องมีหก
แม่น
เนาะค่ะส่วนที่ร้อยไม้เห็นชัดๆ คือเก้าหนึ่งแม่นบ่ค่ะ
แม่น
เก้าหนึ่งหกหนึ่งอันนี้ปูปูใดก็จ้า
ปูสี
ปูสี
บ่มันสีสุดโทเด้อ
อืม
ปูสีซื่อๆแม่น
บ่ ปูสีนี่คือภูมิเพิ่น
ภูมิอยู่วัดนี่แต่สมัยโบราณแล้วล่ะ
จ้ะ
เป็นเมืองเก่าวัดเก่า
ภูมิปูสี
มีฮอดไหเงินไหคำอยู่นี่
โอ้พระอาจารย์ก็เบิกขึ้นมาใส่
นี่ล่ะเบิกขึ้นมาให้ญาติโยมอยู่นี่ล่ะพากันเอาเด้อบ่ว่าลาวบ่ว่าไทยก็ได้
เออนี่ พากันเอาให้ได้จ้ะ
แม่น
อย่าเบิ่งซื่อๆแม่นบ่ค่ะ
ตามนั้นเด้อพี่น้องนะครับ เป็นแนวทางของหลวงพี่โต้งนะครับ ข้ามโขงเที่ยวลาว พี่น้องก็นำไปพิจารณาเบิ่งนะครับ มักกะจัดขัดกะผ่าน ท้ายคลิปก็ขอขอบคุณพี่น้อง เอฟ ซี ทุกๆท่านขอบคุณทุกไลค์ทุกแชร์นะครับ พ้อกันใหม่ในคลิปหน้านะครับ ไปตามแนวทางเซียนรุ่นกันต่อนะครับ อ้าวขอให้เฮงปังๆนะครับสองทุ่มครึ่ง ขอให้ได้ทำบุญทำทาน ให้ได้กินได้ทานได้ใส่นะครับ ท้ายคลิปก็ กราบ สวัสดีทุกทุกท่านนะครับ ขอบคุณและสวัสดีครับ